มาค่ะ เรามาดูราศีกันกันนะคะ ชาวราศีกันนะระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ อ่ะ นะ ชาวราศีกัน สิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมไม่ได้เจาะจงเฉพาะส่วนบุคคลนะคะ ถ้าใครที่อยากให้ ความแม่นยำนะคะ คุณต้องดูส่วนตัวเนาะ แต่นี่มาดูภาพรวมกันสิ ในระหว่างวันนี้ที่คุณเห็นไปจนถึงสิ้นปี หรือในปี หกสิบแปด นะคะ ธันวาคมไปจนถึง หกสิบแปด สิ่งไหนที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มา ขอเปิดให้นะ นะคะ เปิดมาแล้วนะคะ ใบแรกคุณได้แปดเหรียญนะคะ ใบที่สองคุณได้สเตรงนะคะ ใบที่สามคุณได้สองเหรียญ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ ใช้เงินเก่ง เป็นเสาหลักของบ้าน ต้องบริหารเงิน ต้องจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสากกระเบือยันเรือรบนะคะ คุณจะเป็นคนที่แบกนะคะ ทำทุกอย่างเลยนะ และคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูดสักเท่าไหร่ เงินหมดนะคะ คุณก็ไม่ขอ คุณไม่เคยขอจากใครเลยนะคะ คุณจะตั้งใจทำงานและคุณจะหมุนด้วยตัวคุณเอง โดยที่ไม่พึ่งพาใครจริงไหมคะ นะดวงของคุณเป็นดวงที่ต้องเหนื่อยมาก ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะคะ ต้องเหนื่อยนะคะ ต้องเหนื่อย ต้องเป็นเสาหลักของบ้าน ต้องดูแลทุกคนนะคะ และอยากจะบอกว่านะคะ สิ่งไหนที่คุณไม่เคยพูดเลยนะคะ แนะนำให้พูดบ้างก็ได้นะคะ ให้พูดบ้างนะคะ ให้ออกมาใช้ชีวิตให้รีแลกซ์บ้างนะคะ เพราะว่า เงินคุณมาแน่นอนนะคะการเงินคุณที่คุณรอมันจะได้หนึ่งได้ได้เรื่องของการงาน ช่วงนี้งานเยอะโอเยอะนะคะ งานเยอะโอเยอะนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสามารถจะเอาคุณไปทำงานที่ คุณเก่งและคุณถนัดเขากำลังมองอยู่นะคะอ่าและเขามองว่าคุณเป็นคนที่ดูแลคนในครอบครัวนะคะ เขาจะให้คุณให้สิ่งดีๆแก่คุณนะอ่าและจะมีคนนะคะ เข้ามาช่วยเหลือตัวคุณเองนะคะ เพราะตัวคุณน่ะเป็นคนที่เก่งและแกร่งนะคะ มีสภาวะความเป็นผู้นำความทะเยอทะยานมากๆเลยนะ อยากจะบอกว่าใครก็แล้วแต่นะคะ เกรงกลัวคุณนะคะในช่วงนี้นะ และถ้ารอเงินอยู่แน่นอนนะคะ จากคุณไม่เคยมีเงินเก็บเลย เดี๋ยวก็จะมีเงินให้ได้เก็บนะ สองเหรียญขึ้นมาในช่วงนี้สถานการณ์ทางการเงินถือว่าย่ำแย่นะคะ ถือว่าย่ำแย่นะ ได้มาก็หมดไปนะ ไม่มีเหลือเก็บเลยในช่วงนี้นะคะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าเงินจะเข้ามาหลายทางนะคะ ขอให้ตัวคุณเองนะคะทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน หรือตัวคุณเองอะทำงานอยู่และสองอย่างในเวลาเดียวกัน จะดีมากๆนะคะ จะเปิดในเรื่องของการเงิน นะคะ การเงินคุณจะไม่ติดขัดเลย การเงินคุณจะมีเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนจะหมดเดี๋ยวก็มีเข้ามาค่ะ คุณไม่ต้องห่วงนะ นับจากนี้บอกเลยการเงินเปิดนะ เปิดในเรื่องของการเงิน และก็นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยนะคะ คุณเป็นอยู่ตอนเนี้ยนะ ความนิ่งความสยบของคุณนะคะ มันจะ เปิดทุกสิ่งทุกอย่างในตัวคุณ ไม่มีแต่คนเกรงขามไม่ว่าจะเป็นแฟนของคุณหรือคนที่ทำงานนะคะ หัวหน้าลูกน้องเขาจะเกรงขามคุณ เพราะคุณเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ เป็นคนที่นิ่ง เป็นคนที่แบกทุกอย่างนะคะ ทำงานเก่งด้วยนะคะ อ่า นะ สามารถดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ ดูแลทุกคนได้นะคะ ในอาณาจักรโดยที่ไม่พูดนะ เนียบๆนะคะ ใช้แค่สายตาก็พอ เนาะ อ่า เปิดในเรื่องของการเงินนะคะ และอยากจะบอกว่า อ่า สิ่งที่คุณจะต้องทำบุญเนาะ จะเสริมคุณมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้ สิ่งที่คุณจะต้องทำบุญแนะนำให้คุณไปปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลานะคะ ตาม อ่า เลขบัตรประชาชน ท้ายของตัวเองนะคะ สามารถไปปล่อยได้เลยนะคะ อ่า เลขบัตรประชาชนเลขท้ายนะอ่า ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสาม คุณปล่อยตามเลขบัตรประชาชนของตัวเอง จะเสริมจะเปิดในเรื่องของการเงิน คุณจะเหนื่อยน้อยลง และจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ขอให้คุณดวงดีดวงเปิดนะคะ ก่อนสิ้นปีมีเกณฑ์จะได้เงินแน่นอนนะคะ สิ่งไหนที่รอนะ อำนาจตำแหน่งเห็นไหม ไพ่ใบนี้นะคะ สเตรงนะคะนะ มีแต่คนก้มหัวให้คุณนะคะ มีแต่คนยอมคุณ เพราะคุณนะคือสยบทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ไม่มีใครเอาคุณลงนะ คุณเป็นที่หนึ่งนะคะ อ่า นะ คุณเห็นไหมคะ คุณมี infinity บนหัวนะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือสภาวะผู้นำนะคะ จะไม่มีคำว่าสิ้นสุดสำหรับคุณแน่นอน คุณไม่ต้องห่วง คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของการเงินนะคะ มันจะเข้ามามีให้กินเหลือใช้เหลือเก็บไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ